So she can meet him.
ซูชิขี้อาย
Please go.
ให้ลูกถือกล่องข้าวเองเนี่ยนะมันก็คว่ำร่วงหมดใช่ไหม
ไม่ร่วงเขาใส่เนี่ย ไป
Love you bye
โอ้ยแมวเราไปแอบดูไหมไปแอบดู
Yeah.
ไปแอบดูแมวฝั่งนู้นกัน <coughs> Look left look right
Right, look left, look
look left look right look left look right โอเค เคลียร์ ready steady go ไปดูแมวไปดูแมวก่อน
Oh.
ฮัลโหล <laughs> นี่สแมว <laughs> อ่ะ go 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 อ่ะ say good <laughs> แม ว
His face looks like a man.
อย่า หน้าเหมือนอะไรนะ เอ๊ะพี่คนนี้เขาเปลี่ยนโรงเรียนไงเนี่ยขึ้นรถตรงไหนแล้ว เอ้า เอ้ยระวังขา <laughs> นะ มันทำหน้าเหมือนงงง ไปทางไหนทางตรงป่ะฝั่งนี้ฝั่งนู้น โอเค waiting รอก่อน go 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 อ่ะ วันนี้ทำไมรถเยอะจัง โอเคเคลียร์ go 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 go
Yum, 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 yum.
อ้าวปั่นปั่นเลย ไป
That's so funny.
แมวหน้าตลกเหรอ
Yeah.
หน้ามันตลกยังไงลูก ฮะ
Like your face.
<laughs> ทำหน้าบึ้งเหรอ <laughs> เอาไปปั่นปั่น
<laughs>
<laughs> มัน so funny เลยเนาะแมวตัวนั้นอะ
Yeah. More than sushi.
More than ซูชิเลยเหรอ
Yeah, because he's more even funny because of his face.
เอาปั่นได้ดิปั่นได้ดิ
Oh.
เอา go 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 เคลียร์เคลียร์ ไปโรงเรียนกัน อู้หนูจะเอาลาบูบูไปโรงเรียนด้วยทำไมเนี่ย
Because I wanted to.
แล้วมีเพื่อนรู้จักมันเปล่า
Yeah.
ใครรู้มั่ง
Oh.
ฮะ
They don't know what the Labubu is.
ไม่มีใครรู้เลย
You only know what the Labubu is.
ใคร
Chicken nuggets.
Chicken nugget อะไรอีกเล่า อ้าวไปปันปัน อย่าไปชนรถเขานะ เฮ้ย <laughs> เข้ามาเลยฝั่งนี้ อ่ะแล้ววันนี้ไม่คุยอะไรมั่งไง ฮะ
I talk about Choo Choo Train.
Choo Choo Train
So
วิดีโอที่หนูชอบดูตอนเด็กอะนะ เลยไปโอเคเคลียร์ go go go
<laughs>
ฮะ
I want to see Elizabeth again. Because when we watch something funny from like Cocomelon or something.
โคโคเมลอนเออ
Yeah, okay, so if we watch like a kids show, it's really funny.
เออ
They go like this, they go like this. Yes, Papa.
เย่ปะปะ เพลงอะไรนะจำไม่ ได้
Oh my god, he disappeared.
จอห์นนี่จอห์นนี่ ใช่ป่ะ
Yeah. Yeah, I know that one. It's so funny, and they also look so fat. <laughs>
<laughs>
How do you know that?
ก็กดพ่อดูกับหนูเป็นตั้ง4 ปีนะทำไมจะจำไม่ได้ล่ะ ไหนลองสิลองสิ
No,
ทำไมอ่ะ
it's embarrassing.
<laughs>
You know what that means?
อ่ะร้องเพลงอื่นให้พ่อฟังหน่อยกัน เพลงอะไรหนูชอบใคร
Banana.
ร้องเพลงบานาน่าให้ฟังหน่อย
Banana.
โอ้ยใครเอาผ้าอะไรมาทิ้งไว้ตรงนี้เนี่ย
Banana. Minion.
อ่ะพูดภาษาจีนให้พ่อฟังหน่อยว่าอยากกินไอติมพูดยังไง
我希望就我的冰淇淋，我希望的冰淇淋。 <laughs>
<laughs> วิงจิลีวิงจิลีแปลว่าอะไร
Ice cream.
บิงจิลีไอศครีมเหรอ จริงป่ะเนี่ยบิงจิลีคือไอศครีมเหรอ
Yeah.
ในภาษาจีนอะนะ
Chinese.
ใช่นี่เออ <laughs> บิงจิลีบิงจิลี ไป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 ปั่นดีๆ วันนี้วันศุกร์มี จะห่อข้าวไปกินด้วย Break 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 we waiting here อ่ะโอ้ดูบ้านดูบ้าน
What?
To let เดือนละ 575เอง
<laughs>
two bedroom
That's not that bad.
ที่ไหนเนี่ย Harley Street Blackpool โอ้เขามีหมาแล้วครอบครัวนี้ย้ายโรงเรียนกันนะย้ายโรงเรียนมาเรียนโรงเรียนไหน แล้วเนี่ย
Maybe we not get a dog? Why won't we just get a dog?
No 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 รถมารถมา <laughs> อย่าเพิ่ง
Why don't you just ask some random kid to? I'm gonna know. Even though you're not the dad. No matter.
มีเด็กเล็ก เออ ครอบครัวนี้สี่คนเลยห้าคนกลับมาฮะ
I wish we. I wish we got a dog because we could walk it. But I like cats anyway.
โอเค go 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 go
Daddy, be careful.
Oh, hurry up and stop sitting.
โอเค go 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 go
Oh my god, Daddy, stop.
เราต้องผ่านเขาก่อนลูกไม่เบรกไม่เบรกอ่ะ go
God, he's so small, crazy.
ปั่นไป ดูหมาตัวนี้ดูตูด <laughs> ตูดหมาไอ้ตูดหมาไอ้ตูดหมึกโอ้ยอย่าดึงแรง
Daddy, don't.
โอ้ยทำไมพี่เขาดึงมาแรงขนาดนั้น
Oh.
ดูไว้หน้าย่น
Oh, I feel like I actually feel bad.
โอเค go clear go go
Why do I feel bad for the dog? Because you just pull him too hard.
เขาต้องผูกมันไว้ลูกมันจะได้ไม่วิ่งไปเดี๋ยวโดนหมาไอ้โดนรถเหยียบ
Oh.
เออเดี๋ยวโดนรถเหยียบเอาปันปันปันเข้าไม่ให้พ่อ
Dogs eat other dogs.
อะไรนะ
Dogs eat other dogs.
<laughs>
Right?
อย่า
No!
<laughs>
It will eat yourself and then it will eat the dog. It will eat the dog and then he will be gone. And then he eat the dog and then he eat the dog.
โอ้ วันนี้ทำไมโยรีมาก่อนเรา อะ ทำไมโยรีมาก่อนเรา
He eat the dog and then he eat the dog. He eat the dog. He eat the dog.
<laughs> ใคร eat the dog
You eat it.
โอ้ยไม่เคยกิน
Yes, you did. You eat pet.
อีแพท
Yeah, you eat pet.
อีแพทหมาตะคั่งอะนะ
Yeah. You eat a pet, and now he gone, and then he got you 6 million times.
ไม่ได้ eat
So you ate him for dinner, and you didn't, and you were be mean to that poor little petty.
วันนี้มีโบสถ์ป่ะ
What a board.
ยังไง church อะเข้าโบสถ์ไหมวันนี้
No, tomorrow I go. Yesterday I
Good morning thank you
been. Yesterday I been.
ไอ้
And then I played with my funny
อ่ะ
friend
อ่ะ
named E.
แพ็คร้านแพ็คร้านถือแพ็คร้าน
I'm not holding it.
อ้าวไป ถึงโรงเรียนแล้ว โรงเรียนมีโบสถ์
No,
อ่า
Daddy, people already know.
ฮะไม่พูดคำนั้นที่โรงเรียนลูก อ่ะ say bye bye
Meow, meow, bye bye. Meow.